คำเตือน โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์คลิป อ่าพอดีคลิปก่อนนะครับผมเพิ่งทำคลิปรวมหวยจาก จากหลายๆวัดนะครับ ซึ่งวัดหนึ่งก็คือวัดของ หลวงพ่อ สามหกสี่ นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผม ที่บ้านนะครับผมก็มีเลขขึ้นที่ ต้นมะกรูดหลังบ้านนะครับขึ้นที่ใบมันก็เลยเห็นว่าชนกับชนกันกับเลขของหลวงพ่อสามหกสี่นะครับ ก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับผม จะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม มาดูกันเลยนะครับผมนี่ก็ครับนี่ก็คือใบมะกรูดที่บอกนะครับ อ่าพอจะดูกันออกไหมครับว่าเป็นเลขอะไรครับผมอ่าผมแต่ผมอ่ะดูออกแล้วนะครับก็ซึ่งตรงกันกับเลขหลวงพ่อสามหกสี่เลยนะครับผม อ่ารูปนี้ถ้าดูไม่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปต่อไปให้ดูนะครับผม เป็นไงครับทำเป็นอ่าลายลายตัวลายเส้นให้เห็นแล้วนะครับผมนี่ครับก็คือเลขที่ว่าก็คือสองสามนะครับผม นี่สองสามนะครับแบบชัดเจนมากเลยนะครับผมซึ่งก็ตรงกับเลขหลวงพ่อสามหกสี่ที่ให้มาเลยนะครับของงวดนี้นะครับผมสองสามนะครับผมอ่าก็ ก็เห็นว่ามันแปลกนะครับผมก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมเก็บไว้พิจารณานะครับผมเหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับผม ส่วนจะถูกไม่ถูกก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาของแต่ละคนนะครับเพราะว่าเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับผม อ่ายังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีอะไรเด็ดๆจะรีบมาแชร์ทันทีเลยครับผม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ